สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมเช่นเคยนะฮะ กับ JuJiJa Gamer นะครับผม ก็มีคนคอมเมนต์มาบอกว่าพี่ ทำทีม Leed +5หน่อยครับ มันก็น่าสนนะ เป็นทีมที่มูลค่าทีมไม่ได้เยอะมาก แล้วก็เป็นทีมงบน้อยตามสไตล์ช่องของเรานะครับผม วันนี้ผมก็เลยจัดให้ตามคำขอครับ นี่ก็เป็น ฟูลทีม Leed +5 ที่ผมจัดตัวมาแล้วนั่นเองนะครับผมจะมาในแผน 4-3-3 นั่นเองนะครับผมเล่นกองหน้า 3 ตัวเลยนะครับ มีรัตเตอร์ แบมฟอร์ด โรดิโก้นะครับผม กองกลางก็เป็นแมคเคนนี่กับอารอนสันนะครับผม แล้วก็ตัวรับเป็นฟอร์ชอลนะครับ แบ็กซ้ายเป็นจูเนียร์ฟีโป้ครับ เซนเตอร์แบ็ก2ตัวเป็นคูเปอร์แล้วก็โวเบอร์นะครับผม แบ็กขวานะครับเป็นไอลิงครับ ส่วนโกก็เป็นเมซิเย่นะครับผม ส่วนโค้ชผมก็ใช้โค้ชของทีม Leed เองเลยนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันว่าฟูลทีม Leed +5ทั้งทีมของเราเนี่ย จะเป็นอย่างไรลากมาโรดิโก้เห็นแล้วให้แบมฟอร์ด โรดิโก้ซัดด้วยขวา เสียดายครับไม่เป็นไรครับลัตเตอร์โยนมาลูกนี้อารอนสัน โอ้โห แม็กเคนนี่ให้มาโรดิโก้ อารอนสันลองยิงด้วยขวาลูกนี้โอ้โหว้าวอีกแล้วครับ ตัวทีเด็ดครับอารอนสัน ไอลิงยังได้ ยิงเข้ามาโรดิโก้ แม็กเคนนี่ ลองยิงด้วยซ้ายโอ้โห ลูกนี้สุดสวยอีกแล้วแม็กเคนนี่ ไม่ขาด โรดิโก้แย่งกลับมาได้แบมฟอร์ดเห็นแล้วลัตเตอร์ ยิงขวาโอ้โหยิงซ้ายลูกนี้ สุดสวย ปีโป้ดักได้ ฟอร์ชอลแบมฟอร์ดให้มาที่โรดิโก้ลูกนี้ โรดิโก้ยิงเรียบร้อยฮะ เอาครับเขาพลาดครับแบมฟอร์ดเห็นแล้วลัตเตอร์ลูกนี้ ลัตเตอร์ยิงโอ้โหเรียบร้อยครับลัตเตอร์ยังคม
Okay.
โรดิโก้ อารันสันเห็นแล้ว รัตเตอร์ยิงด้วยซ้ายโอ้โหลูกนี้ สุดยอดนะครับแห่งความคม อ้าวอารันสันตัดได้ลูกนี้มาแล้วครับแบมฟอร์ด เห็นแล้วไปแล้วครับอารอนสัน ออกมาที่โรดิโก้ low shot ไปลูกนี้เรียบร้อยครับโรดิโก้สุดคม
Okay.
แบมฟอร์ดเห็นแล้วลูกนี้โรดิโก้ไปแล้วครับ โรดิโก้กระชาก โยนลูกนี้รัตเตอร์โอ้โห ปีโป้ ให้แบมฟอร์ดมา รัตเตอร์วิ่งตัดมา low shot ลูกนี้โอ้โห เอาอีกแล้วครับรัตเตอร์อย่างคม ครับทำชิงรัตเตอร์ เห็นแล้ว รัตเตอร์ออกมาที่แม็กเคนนี่ ให้กลับมาอ้าว แม็กเคนนี่ให้กลับมาโรดิโก้โอ้โห ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับ ฟูลทีม Leed +5 ทั้งทีมงบน้อยของเรานะครับผมเป็นทีมเล็กๆที่ผมว่า บุกมันนะครับผมใช้ได้เลยนะครับถามว่าเล่นยากไหมนะครับผมก็ต้องบอกเลยว่าเล่นยากครับ แต่เล่นได้ครับ
Okay.
มันไม่ใช่เล่นไม่ได้นะมันเล่นได้นะครับผมก็ FP อยู่ที่127นะครับผมสำหรับตัวแบกในทีมนี้นะครับผมต้องยกให้นี่เลยครับ รัตเตอร์ของเรานะครับ มี speed ความเร็วมีความคล่องตัวนะครับผม ยิงได้ทั้งเท้าซ้ายเท้าขวานะครับถนัด2เท้านะผมว่านะถ้าเกิดใครหาบวก8ได้ผมแนะนำเลยนะครับ โหดแน่นอนนะครับผมไม่ต้องห่วง แล้วก็กองกลางอีก2ตัวนี่ผมแนะนำเหมือนกันนะครับยิงไกลดีนะถ้าเกิดใครดูจากไฮไลท์แล้วนะครับผมใช้ได้เลยนะครับจ่ายบอลทะลุช่องได้สบายๆนะครับ และนี่ก็เป็นแท็กติกที่ผมใช้สำหรับ Full Team Lead +5 นะครับผมก็ จะเน้นความเร็วเกมช้านะผมจะต่อบอลเอานะครับผมไม่มีช่องผมก็ไม่จ่ายนะค่อยๆต่อบอลเคาะบอลไปถ้าเห็นช่องก็จ่ายทะลุช่องแล้วก็ยิงได้เลยนะครับผม ส่วนแท็กติกนักเตะนะครับผมก็จะประมาณนี้เลยนะครับลองนำไปปรับใช้กันดูได้นะครับผม โอเคครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกดติดตามกดถูกใจแล้วก็กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปออกมานะครับ สำหรับใครที่อยากให้ผมทำคอนเทนต์แบบไหนนะครับผมก็คอมเมนต์บอกไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆครับขอบคุณครับ